ขึ้นสะพานเกือกม้าข้ามปิดเปิดรถไฟ สามไฟเผือกต้นสำโรงครั้งแรก ลองดูสิ มีดีอะไร สุดถึงกลาง สะพานแล้ว มีแบงเกอร์ แบบติดตาย กั้นไว้ สมมุติวันหนึ่งถ้าเกิดมันมีรถบรรทุก เกิดมาเสียเพลาหลุดกลางสะพานนี่ รถข้างล่างก็หมดสิทธิ์ที่จะแซงหลบ คนออกแบบนี้สมองเลอเลิศ ชนกันกลางสะพาน ช่างคิดได้ เหมือนสะพานช่วงข้างบนนี้ใช้ความเร็วได้ถึง120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง หรือเปล่า อันนี้ก็แล้วแต่ ก็เมื่อกี้ ถ้ายังไม่มีเปิดใช้สะพานข้ามเราก็คงต้องติดรถไฟ แต่เราก็เคยติดนี่เนาะ เนี่ยก็ ครั้งแรกเลยวันนี้วันศุกร์ ที่ 10 กันยายน 2564 เวลาก็ เราเนี้ย ที่ได้ขึ้นครั้งแรก 17:55 56 นาที เรามาลอง ขึ้นสะพานข้าม ขึ้นสะพานเกือกม้าข้ามทางรถไฟ ปิดเปิดรถไฟสามไฟเผือกกันขากลับเมื่อกี้ขามา ทีนี้มาลองขากลับ เดี๋ยวคราวหน้าจะลองทางลอดข้างล่างดู ตัวนี้ตอนที่เราขึ้นมาก็จากทางที่สวนมาพื้นที่สีแดงแถบขวามือ อย่างน้อยก็ถือเป็นความเจริญเนาะ เป็นความเกือก น้ำหยดมีสะพานข้ามแยก ข้ามทางรถไฟใช่เกือกม้าเกือกม้า ตอนนี้ ขาลง ทางซ้ายมือก็คือช่องว่างที่เราเห็นข้างล่างนั้นคือทางรถไฟ ถ้านับทิศทางทางซ้ายมือก็คือด้านฝั่งเหนือแถบค่ายทหาร ที่เราลงมาในฝั่งทิศใต้ ก็ลงมา แล้ว ทางก็จะบังคับให้ ไปไงอะ ถ้าเราจะเลี้ยวขวา ได้ไหมต้องได้สิไหมก็ไม่ได้ห้ามนี่ จริงๆนะทำให้เป็นวงเวียนแล้วจบเลย